อันนี้เรามาต่อกันเลย อันนี้ เป็นเฟืองสะพานนะครับที่ใช้ขับลูกปั๊ม คูโบต้านะครับ ก็อันนี้เรา แต้ม mark ไว้แล้ว แล้วก็แต้ม mark ที่ตัว ฟันเฟืองตัวนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปใหม่ ก็จะใส่เข้าไปเลย มองเข้าไปข้างในก็จะเห็นรอยขาวๆ อย่างนี้ดูง่าย อันนี้ที่ ตัวเฟือง จับลูกปั๊มนะ อันนี้จะง่ายละจะใส่ ก็ใส่เข้าไปเลย ในเมื่อเรามี mark แล้วเราก็ดูง่ายแล้ว ลูกสุดท้าย ครับ เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ดูโดยละเอียดอีกทีหนึ่ง ถ้าใส่ไม่ตรงนะครับมันจะเร่งน้ำมันไม่เท่ากัน อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ต่อไปจะเป็นชุดลูกปั๊มกับ ลูกกระทุ้ง ชุดนี้ จะมีสปริงชุดอยู่ ต่อไปก็จะเป็นแหวนบังคับ เอาด้าน ที่เป็นบ่าอย่างนี้ ลงไป อันนี้เป็นชุดลูกกระทุ้ง ชุดลูกกระทุ้งเราก็จะมี เป็น roller อย่างนี้ ก็มีแหวนรองหนึ่งตัว กับสปริง หนึ่งอัน นี้ชุดลูกกระทุ้งเราก็จะมีตัวนี้ ตัวล็อกลูกปั๊ม แล้วเข้ากับชุดสปริงอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในถ้วยอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี้ตอนใส่มันต้องเล็งครับ เล็งให้เข้าเพราะว่า ลูกปั๊มเรา มันจะมี mark ของเขาอยู่ จะไม่เป็นสี่เหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนูนๆนะ ต้องเล็งและใส่ให้ตรง มันก็จะเข้าล็อกพอดี ครับ นี่ตอนใส่ลูกปั๊มตัวนี้เราก็ เอาสปริงนะครับใส่เข้าไปก่อน ครับ แล้วก็หันเหลี่ยมนะ ก็จะมีตำแหน่ง mark ของมันอยู่ ถ้า ไม่ตรงก็จะยัดไม่เข้านี่ก็ประกอบเข้าไปชุดลูกกระทุ้งลูกปั๊ม แล้วก็ใส่ ลงไปเล็ง นิ่งๆเนียนๆแน่นๆฮึบ พอดี ครับ <coughs> แล้วก็ตามด้วย ลูกกระทุ้งตัวนี้ก็จะมีแหวนรอง ระวังแหวนหลุดนะครับ แล้วก็หัน รูตำแหน่งที่ใช้ล็อก ลูกกระทุ้งด้วย อย่างนี้ หนึ่งลูกเสร็จไป ทีนี้เราก็กดเช็คดู ว่ามันลงร่องมันหรือไม่ ถ้ามันเข้าล็อกนะครับจะสามารถกดลงไปได้ ครับอย่างนี้คือปกติแล้ว <coughs> ใส่ตัวล็อกได้เลย วันนี้เราก็เอาตัวล็อก จ่อเข้าไปแล้ว แล้วก็กดมันลงครับ ล็อกกึ๊บอยู่ หนึ่งตัว แล้วก็ตอบ พอเราใส่ปุ๊บเราก็หมุนล็อกเลยครับจะมีล็อกให้หมุนอยู่ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ครับอันนี้ก็ลูกต่อไป ลูกสุดท้ายครับ เล็ง ลูกสุดท้ายครับ เหมือนเดิมครับ กดลงไปแล้วดันตัวล็อกเข้าไปฮะ เสร็จแล้วไขล็อกเลย เรียบร้อยทีนี้ก็เหลือแค่พับพวกนี้ลง พับล็อก ชุดนี้ลง อันนี้เราก็พับล็อกเรียบร้อยแล้ว ครับ4ตัวเรียบร้อยนี่ก็มา เช็คดูสไลด์ โอเคเคลื่อนไหวปกติครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ยกไปประกอบครับ